เราก็ลงไปกันเลย
วันนี้ยิ้มได้แล้วนะ
วันนี้ยิ้ม
ไหนคุณพ่อ กำลังใจกำลังใจ
ขอบพระคุณมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ทำให้แม่มีวันนี้
ครับตรงหัวใจเลยครับผม
ยินดีครับยินดีเลยแม่ เป็นไงน้องดิวมา
ดิวมาทำให้แม่ยิ้มได้กินข้าวได้หน่อยแล้วก็รู้สึกมีความสุขค่ะ เพราะแม่ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลยตั้งแต่เกิดเรื่องแม่ได้แบกภาระไว้ทุกอย่างเลย
วันนี้มาเติมเต็มความสุขแล้วนะวันนี้มาเติมเต็มความสุขแล้วพ่อทุกข์มานานไหม
ตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วครับ
ตั้งแต่เกิดเรื่องในบ้าน
นี่ค่ะบ้าน
อันนี้ก็คือบ้านน้องปอ
ใช่
แล้วก็น้องพู่กันก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเนี่ยครับ
ใช่อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ คุณแม่ น้องอยากให้กำลังใจแม่เลยอะ
ขอบพระคุณค่ะคุณดิวขอบพระคุณค่ะแม่ไม่
เลี้ยงลูกดีมากแล้วก็สอนลูกดีมากครับสิ่งที่แม่พูดแล้วแบบดิวมาแม่รู้ไหมคำพูดว่าอะไร สัจจะ
สัจจะของคนที่เป็นคนเป็นมนุษย์ต้องรักษาสัจจะวาจายึดมั่นถือมั่นในคำพูดค่ะ
พูดแล้วต้องทำให้ได้
ค่ะ
เหมือนวันนี้เหมือนกันดิวพูดแล้วดิวก็ต้องมาทำให้ได้
ขอบคุณค่ะคุณดิวขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็เอาเงินมามอบให้แม่ๆนะครับแม่ ขอให้แม่มี ชีวิตใหม่
ขอบคุณค่ะ
ขอปลดทุกข์ให้แม่นะครับในวันนี้ 200,000 บาทครับแม่คุณพ่อรับกัน
ค่ะ แม่ขอบพระคุณคุณดิวอย่างสูงเลยค่ะ
แม่อวยพร ให้ดิวหน่อย
ขอให้คุณดิวมีหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองค้าขายได้กำไรร้อยเท่าพันเท่าที่มีอยู่ขอให้เพิ่มพูนคูณทวีขอให้พรหมเทพเทวดาฟ้าดินพระอินทร์พระพรหมท่านท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้อวยชัยให้คุณดิวจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุ
โอเค รักเป็นกำลังใจตอนนี้น้องสองคนอยู่ที่มหาลัยนะครับเดี๋ยวพี่ดิวเสร็จตรงนี้ก็จะไปรับน้องสองคนนะครับ
ค่ะ
น้องสองคนก็จะไปกับดิวไปกรุงเทพ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวดิวให้ขึ้นรถกับน้องดิวไปเดี๋ยวดิวไปส่งน้องสองคนด้วย
แม่ขอบพระคุณคุณดิวมากๆเลยทำให้แม่ขอบคุณค่ะ
เอาไปใช้หนี้นะแม่
จากหัวใจเลยครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่
จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆแม่
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจริงๆแม่คิดว่าการที่แม่ทำดีมาจนอายุจนป่านนี้ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย
รู้ไหมทุกคนดิวเห็นความดีของแม่ก็คือคุณแม่คือแบบว่าไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ขนาดลูกเขยคุณแม่ยังรัก
มากๆด้วย
น้องพู่กันอยู่ที่นี่กี่เดือนครับแม่
อยู่ตั้งแต่ปีแรกไปมาหาสู่ค่ะ
อ๋อ
เราส่ง
ตอนนี้เขาอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปี 3 ค่ะ
ปี 3อย่าบอกว่าแม่ส่งเรียนตั้งแต่ปี 1
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แม่ส่งผู้การเรียนตั้งแต่ปี1
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยแม่
ก็เพื่ออนาคต ก็ลูกสาวรักผู้กัน
วันนี้มีคนเห็นความดีของแม่แล้วอย่างน้อยๆก็เป็นน้องดิวได้เห็นความดีแล้วก็ มาถึงที่เลย เติมกำลังใจครับมา
ขอบพระคุณค่ะคุณดิว
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
โอเค
ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ใช้หนี้ใช้สินก่อน
ค่ะ
ที่เหลือค่อยว่ากัน
ค่ะ
ถูกไหมแม่ค่อยเป็นค่อยไป
จุดประสงค์ ของคุณดิวให้แม่ใช้หนี้ให้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ดิวอยากให้แม่ล้างหนี้ให้หมด
ได้ค่ะ
ให้แม่ได้นอนหลับ แบบเต็มอิ่มเต็มตาไม่ต้องมานอนเครียด
ขอบคุณค่ะคุณเดียวขอบคุณค่ะในโลกนี้แม่คิดว่าทำดีจะไม่ได้ดีซะแล้ว
ดิวเชื่อว่าแม่แบบ ดิวเชื่อว่าแม่แบบนอนไม่หลับกับคุณพ่อใช่ไหมเครียดคิดมาก ยังไงก็ฝากลูกเขยด้วยนะอยากให้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมพ่อเขาเป็นคนดีนะ
ค่ะก็เป็นคนดี
เขาเป็นคนดีมากแล้วเขารักปอมาก
ค่ะ
แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างก็คือเรื่องนี้แหละที่มันติดค้างอยู่ ในแม่ปอเขาก็รักคุณแม่ไงบางทีเขาก็มีแบบอะไรเขาก็แบบสะสมไง
เขาเห็นว่าแม่ลำบากสุดๆแล้วใครมาทำคำพูดแบบนี้กับแม่ไงคะเขาก็โกรธเยอะหน่อยนึงนะคะแล้วเขาเป็นคนที่โกรธ
ครับ
นานน้อยใจค่ะคุณดิวที่แม่ลูกปอนะคะ
ดิวครับ วันนี้ยิ้มได้แล้วนะ
วันนี้ยิ้มได้แล้ว
ไหนคุณพ่อ กำลังใจกำลังใจ หมดเลยนี่
ยอดทั้งหมดประมาณ
แถม
185,000 บาท
ตอนนี้คุณแม่เป็นหนี้อยู่ 185,000 บาทนะครับที่เหลือก็ได้ใช้ในชีวิตนิดๆหน่อยๆอ๋อมี
ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับอันนี้คือ ยอดหนี้นะครับทุกคน นี่ทอง 75,000 ยาย 30,000 ยืมเจ้านาย 50,000 พี่สาว 30,000 รวม 185,000 บาทนะครับวันนี้
ค่ะ
ก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆไทยรัฐด้วยนะครับที่แบบวันนี้ก็มา support กันและกันนะครับแล้วก็ ตีแผ่เรื่องราวดีๆนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่ดิวด้วยนะครับทุกคน
แม่ขอขอบคุณสื่อ ทุก
ขอบคุณ
ท่านขอบคุณค่ะ
แม่อยากขอบคุณอะไรแฟนคลับติดตามแม่เยอะมากบอกว่าแม่เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆ
แม่ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็สื่อทุกท่านที่ให้กำลังใจแม่ให้แม่มีพลังต่อสู้ยืนต่อไปมองเห็นว่าฟ้ามันสว่าง ขึ้นมาแล้ว
สู้ๆแม่สู้ๆ
เพ
ฟ้าสว่างแล้ว
ราะชีวิตแม่
พรุ่งนี้แสง เขาเรียกอะไรนะแสง พระอาทิตย์ขึ้นแสงพระอาทิตย์ขึ้นน่ะจะสว่างวาบแล้วแม่
มันไม่ได้สะกดคำว่าสบายเป็นเลย
<laughs>
แต่อันนี้แม่พูดจริงๆถามัแถวนี้ดูได้นะคะ
คร บ สู้ๆงานแต่งก็จัดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
รอพี่ดิวจนแบตหมดเลย
<laughs> ป่ะเจอกันใหม่แม่แม่นะครับแม่
ขอบคุณนะ
ขอให้แม่มี ชีวิตใหม่
ขอบคุณค่ะ
ขอปลดทุกข์ให้แม่นะครับในวันนี้
ค่ะ
200,000 บาทครับแม่เอาคุณพ่อรับกัน
แม่ขอบพระคุณคุณดิวอย่างสูงเลยค่ะ
แม่อวยพร ให้ดิวหน่อย
ขอให้คุณดิวมีหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรือง ค้าขายได้กำไรร้อยเท่าพันเท่าที่มีอยู่ ขอให้เพิ่มพูนคูณทวี ขอให้พรหมเทพเทวดาฟ้าดินพระอินทร์พระพรหมท่านท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้อวยชัยให้คุณดิวจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธ
โอุ้ พ่ออวยพรได้ไหม
ผมไม่ค่อยพูดเลยครับไม่
โอเค รักรักรักเป็นกำลังใจตอนนี้น้องสองคนอยู่ที่มหาลัยนะครับเดี๋ยวพี่ดิวเสร็จตรงนี้ก็จะไปรับน้องสองคนนะครับน้องสองคนก็จะไปกับดิวไปกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวดิวให้ขึ้นรถกับน้องดิวไปเดี๋ยวดิวไปส่งน้องสองคนด้วย
แม่ขอบพระคุณคุณดิวมากๆเลยทำให้แม่พบใช่
เอาไปใช้หนี้นะแม่
ครับกราบหัวใจเลยครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่
จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆแม่
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจริงๆแม่คิดว่าการที่แม่ทำดีมาจนอายุถึงป่านนี้ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อย
รู้ไหมทุกคนดิวเห็นความดีของแม่ก็คือคุณแม่คือแบบว่าไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ขนาดลูกเขยคุณแม่ยังรัก
รักมากด้วย
น้องผู้กันอยู่ที่นี่กี่เดือนครับแม่
อยู่ตั้งแต่ปีแรกไปมาหาสู่ค่ะ
เรียนปีหนึ่ง
อ๋อ
เราส่ง
ตอนนี้เขาอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปี 3
ปีสามครับ
ปี 3อย่าบอกว่าแม่ส่งเรียนตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ครับผม
1 แม่ส่งผู้การเรียนตั้งแต่ปี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
1โอ้โหเก่งมากเลยแม่
ก็เพื่ออนาคต ก็ลูกสาวรักกูกัน
วันนี้มีคนเห็นความดีของแม่แล้วอย่างน้อยๆก็เป็นน้องดิวได้เห็นความดีแล้วก็ มาถึงที่เลยแม่เติมกำลังใจครับมา
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะคุณดิว
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณขอบพระคุณ
ปิติจริงๆเลยวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณไทยรัฐด้วยนะครับขอบ
ต้องสัมภาษณ์ดิว
คุณโหนกระแสด้วยนะครับถ้าไม่มีโหนกระแสขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับที่ตีแผ่เรื่องราวนี้ออกมานะครับอย่างน้อยๆนะครับให้สังคมรู้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราอาจจะไม่ใช่ญาติกันเราอาจจะไม่ใช่คนสนิทมิตรสหายกันแต่อย่างน้อยๆนะครับคนดีก็ยังมีอยู่ในโลกนะครับทุกคนเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับให้กำลังใจนะครับ
มาทางนี้มันก็ได้
แม่โบกมือหน่อยโบกมือบ๊ายบายหน่อยเย่หน่อยเป็นกำลังใจ
ต้องมาทางนี้ด้วย เอามาทางนี้หน่อยเดี๋ยวมาได้
เป็นกำลังใจนะครับให้แม่ลำเพยนะครับทุกคนใครติดตามนะครับมาจากรายการโหนกระแสนะครับดิวก็อยากจะบอกชาวบ้านทุกคนนะทุกคน ไม่ต้องอะไรกับคุณแม่ลำเพยให้กำลังใจกันและกันโอเคไหมครับเราต้องให้กำลังใจกันและกันสู้ๆไปทุกคน สู้
ตอนไลฟ์สดตอนคุณดิวจะบวชกับคุณป้าชอบดูชอบดูคุณป้า
ๆขอบคุณครับ
ดูตอนนี้นี่ด้วยสร้างบ้านสร้างอะไรด้วย
เนี่ย
ใช่
ติดตามตลอด
ขอบคุณครับ
ดูมาตลอดค่ะ
ขอบคุณเดี๋ยวดิวไปรับน้องก่อนที่มหาลัยแม่เดี๋ยวเดินมาส่งด้วยอ่ะคุณแม่
FC ก็เดินมาส่ง
โอ้โห ขอบคุณมากแม่
ขอบคุณนะคะ
แทนคุณพ่อ น่ารักมากเลยอ่ะ
คุณสำคัญกับป้า ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวได้ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณจากหัวใจดวงนี้เลยเทวดาของแม่ลำเพย
ป้าถ้ามาให้น้องดิวไปที่วัด วัดน้อยวรัก
เทวดาจริงๆ แม่ปลื้มปิตินะคะแม่ไม่ได้ร้องไห้เฉยๆแม่ปลื้มปิติที่เห็นเทวดา
แม่ร้องไห้แบบปลื้มทุกคนแม่ปลื้มใจ
ปลื้มปิติ
ปลื้มใจ
เห็นเทวดาของแม่จริงๆ
พ่อดีใจแทนแม่ไหมดีใจแทนน้องปอดีใจแทนครอบครัว
เทวดามาโปรดแล้วครับ
หมดทุกข์หมดโศกแล้วแม่
เหมือนเทวดามาโปรดจริงๆเลยครับ
ฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนนะพ่อ
ใส ย่อมสดใสเสมอ
ไปเจอกัน
ครั้งนี้ที่น้องดิวมาช่วยปลดทุกข์ให้แม่ขอให้สะท้อนกลับไปยังทีมงานทุกๆท่านร้อยล้านพันล้านแสนล้านหมื่นล้านเลย
สาธุ
ล้านล้านเลยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่
บายนะคะ
ขอบคุณครับ รัก <laughs> คุณแม่เหมือนจะอยากหอมแก้มสักครั้งอ่ะ อ่ะ อ่ะทางนี้นะโอเค คุณแม่น่ารักมาก แม่เหมือนแม่ดิวเลยแม่น้องดิวก็ใจดี
ปลื้มใจเทวดาของแม่น้องเพย
ขอบคุณแม่ค่ะ ได้
เทวดาค่ะ
จ้ะ มา
รักมากนะคะเทวดาของแม่น้ำ
FC ก็ bye bye
ครับ
เพย